สวัสดีค่ะ ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ช่อง เก้าแปด พารวยนะคะค่ะ ตอนนี้ก็ได้มา ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะกับ แนวทางของช่องนะคะ ค่ะก็ นี่นะคะหลักสิบนะคะก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะงวดที่แล้วได้สี่สิบสามใช่ไหมคะรวมทั้งหมดแล้วได้สี่สิบสาม ก็เอา สามเพิ่มไปอีกสามแต้มก็เป็นหก หกเพิ่มไปอีกสามแต้มก็เป็นเก้านะคะแต่ทีนี้เก้านะคะมาหลักร้อยนะคะมันออกเก้าศูนย์สามนะคะรอบนี้ก็ ถ้าจะให้เป็นเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งก็ถือว่าเข้านะคะเลขวิ่งก็ถือว่าเข้านะคะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะเรามาดู ว่าต่อไปนะคะ ก็นำหมื่นกับพันมาบวกกันนะคะแล้วก็มาบวกเจ็ดนะคะ มาบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง หรือเปล่านะคะก็ก็จำไม่ได้ค่ะร้อยครั้งที่หนึ่งแล้วก็ สิบ ครั้งที่สองนะคะ สองครั้งแล้วก็ ท้ายครั้งที่ สี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาบวกกันก่อนนะคะหน้าหนึ่ง หน้าสองท้ายหนึ่งอ๋อท้ายที่หนึ่งนะคะแล้วก็บวกสามนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาบวกกันก่อนเลยนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดนี่เป็นสิบสี่นะคะเดี๋ยวเราก็ลองคำนวณไปก่อนนะคะ เราก็ลองคำนวณไปก่อน นี้สิบสี่อันนี้เจ็ดอันนี้เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะคะ เป็นห้าห้าบวกเก้าเป็นสี่ นี้เท่ากับสี่สี่ บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นสามสิบ สามห้านะคะสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ เราจะรอตัวท้ายมาบวกกันก่อนอันนี้ห้า สี่สี่เจ็ดเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกสิบ สิบเอ็ดบวกสี่ เดี๋ยว หนึ่งหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้า บวกแปด เป็นสิบสามนะคะ ถ้าเรานับเลขท้ายมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ ยี่สิบ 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 สามสิบ สี่สิบ สี่สิบแปด สิบแปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ก็ใส่ห้าสิบสองไปเลยก็ได้นะคะ ห้าสอง สอง บวกสาม เป็นห้า บวกสาม แปด นะคะ ก็รอดูกันก่อนนะคะ รอบนี้ได้สองห้าแปดนะคะ ค่ะ รอบนี้ได้สองห้าแปดนะคะ ต่อไปนะคะ งวดนี้นะคะ ก็ออก เก้าศูนย์สาม นะคะ เข้าไหม เข้าที่เลขสามนะคะ ค่ะ เข้าที่เลขสามเป็นงวดที่สิบแปด สูตรนี้นะคะ เอาแสนนะคะ แสนบวกกับสาม แล้วก็มาบวกเลขท้ายสองตัวนะคะ นั่นก็คือ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสอง เป็นสิบห้า สิบห้า สิบหก เท่ากับสิบหกนะคะ แล้วก็เอาหกมานะคะ หกนะคะ เดี๋ยวนะ หก บวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ด เก้าบวกสาม เป็นสิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นสิบเจ็ด สิบเอ็ด ตัวนี้นี่จะว่าลืมก็ลืมนะคะ ก็คง เดี๋ยวสูตรนี้ต้องตัดทิ้งนะคะ สูตรนี้ขออนุญาตตัดทิ้งนะคะ จำไม่ได้นะ งวดนี้ออก เก้าศูนย์สาม ก็ไม่เข้านะคะ งวดนี้มารอ รอดูนะคะ สูตรนี้รอดูนะคะ คำนวณไว้แล้วนะคะ สูตรนี้ก็คำนวณไว้แล้วนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ภาพมันตัดไปนะคะ ภาพมันตัดไปนะคะ ก็เลยแบบ ก็เลย แบบมันไอ้นี่นะคะ เข้าเป็นงวดที่สิบเก้านะคะ รอดูนะคะ งวดที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ที่บอกนะคะ เป็นสมุดทดลองนะคะ ตัวนี้นะคะ แปดตัวมาสามตัวนะคะ แปดตัวมาสามตัวก็เข้ามาซึ่งเป็นที่สิบสี่งวดแล้วนะคะ สิบสี่ งวดนี้เป็นงวดที่สิบห้านะคะ งวดที่ถูกนะคะ เก้าศูนย์สามนะคะ เก้าศูนย์สาม สามตัว สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ เป็นงวดที่ยี่สิบนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้านะคะ แต่ว่าถ้าเข้าสามตัวนะคะ ซึ่งก็เป็นงวดที่สิบห้านะคะ ทีนี้เราแค่นี้นะคะ เก้าศูนย์สาม เก้าบวกสามนะคะ เป็นสิบสอง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดนี้นะคะ ก็คือจะเป็นงวดที่สิบหกเลยนะคะ ที่เข้าสามตัวนะคะ ลองดูนะคะ นี่นะคะ เข้ามาติดต่อกันเว้นระยะห่างนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือทำสูตรให้เห็นกันไปเลยนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องมาพูดว่าเออ แอดไปเอาของคนนู้นคนนี้มานะคะ แอดไปเอาเลขของคนนู้นคนนี้มานะคะ แต่ถ้าเกิดเข้าสองตัวมีไหม เข้าสองตัวนี่มีนะคะ นี่นะคะ หนึ่งนะคะ คะอ่ะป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 ะโอเค โอเค ไม่รู้เรื่องแล้วนี่นะคะ ที่เข้าสามตัวนะคะ นี่นะคะ ก็เอานะคะ ไปสูตรสามตัวนะคะ เข้ามานะคะ สิบห้างวดแล้วนะคะ ค่ะ เข้ามาสิบห้างวดแล้วนะคะ แล้วก็ดู เรามาดูนะคะ ว่าเข้าสามตัวกี่งวดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้างวดนะคะ แล้วก็เข้าสองตัวนะคะ ดูนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เข้าสามตัวมาห้างวดนะคะ ค่ะ ก็เก็บไว้พิจารณานะคะ นี่นะคะ เก็บไว้พิจารณาเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะทำสูตรเลขวิ่งนะคะ ให้หมดเลยนะคะ ในสำหรับชุดนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็นะคะ วันต่อไปนะคะ หรือว่าถ้าว่างนะคะ ก็จะทำแบบไอ้นี่นะคะ สูตรอื่นนะคะ เลขวิ่งสูตรอื่นนะคะ ก็เข้ามานะคะที่ ศูนย์ สาม นะคะ ค่ะ เป็นงวดที่ยี่สิบแล้วนะคะ ศูนย์ สาม นะคะ ต่อไปนะคะ เรานำตัวไหนนะคะมา เก้า ศูนย์ สาม นะคะ สิบหน่วยนะคะ มาบวกกันได้เท่าไหร่ได้สามใช่ไหมคะ อันนี้ได้ศูนย์ อันนี้ได้สิบใช่ไหมคะ ก็เราก็นำ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ นี่นะคะ สาม นะคะ นี่นะคะ สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ มาดูนะคะว่าจะตัวไหนจะมานะคะ แล้วก็นะคะ สูตรต่อไปนะคะ สูตรต่อไปนะคะ ก็มาดูนะคะว่าออกตัวไหนนะคะ นี่นะคะ ที่ เก้า ศูนย์ สาม เข้าตัวไหนคะ เข้าที่ศูนย์กับสามนะคะ นี่นะคะ ตามที่บอกนะคะว่าหนึ่งกับสองนะคะ เข้ามาหลายงวดนะคะ เข้ามาหลายงวดมากเลยนะคะ ค่ะ ก็คือเข้ามาเป็นงวดที่ยี่สิบนะคะ แล้วก็นำนะคะ เก้าศูนย์สาม มานะคะ เก้าศูนย์สาม ก็นำหลักสิบบนนะคะ มาวางนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็มาดูนะคะว่าสูตรนี้นะคะจะเป็นงวดที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะก็จะทำสูตรนี้นะคะให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะวิ่งบนนะคะสองตัวนะคะ ก็เข้าเข้าหลุดหลุดนะคะ ถ้าเกิดว่าโอ้โหก็เข้านะคะนี่นะคะ ก็เข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าเรารอนะ เก้าศูนย์สาม นะคะ ค่ะไหนก็ลองเอา เก้าศูนย์สาม นะคะมานะคะ ห้า สาม บวกเก้าเท่ากับสิบสอง สอง บวกหนึ่งเป็นสามนะคะ รอดูนะคะ ว่างวดนี้จะได้เท่าไหร่นะคะ รอดูนะคะ ค่ะนี่นะคะ รอดูนะคะ สามบวกเก้าคงที่นะคะ ว่างวดนี้ได้สองกับสามนะคะ งวดนี้ได้แปดกับเก้าก็เข้ามาที่หลักเก้านะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็หลุดไป ตัวนี้เข้าตัวนี้หลุดหลุดนะ ก็เราดูนะคะ ก็ เลขวิ่งนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ทีนี้นะคะ เราลองนะคะ เราจะเอาไปเป็นสูตร งวดหน้านะคะ งวดนี้นะคะ อาจจะกันเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ ที่เข้าสามตัวนี่นะคะ จะเข้าจะจะกันเบิ้ลไว้ให้ด้วยนะคะค่ะ ยังไงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับแนวทางนะคะ งวดนี้นะคะ ก็เข้าไปที่ เก้าศูนย์สาม ตรงๆเลยนะ เก้าศูนย์สาม ตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยว งวดต่อไปนะคะ จะมาตัวไหนนะคะ เราก็มาตัดเลขวิ่ง สี่สิบห้า ทั้งหมดนะคะ รวม สี่สิบห้า สูตรนะคะ เลขวิ่งนะคะ ค่ะ รวมทั้งเลขแปดตัวด้วยนะคะ จะมาตัวไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองเอา มาให้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลขวิ่งต่อไปนะคะ งวดนี้นะคะ ออก เก้าศูนย์สาม นะคะ เข้ามาที่ สาม นะคะ หนึ่ง ตัวนะคะ ค่ะ เก้าศูนย์สาม เก้าเก้า นะคะ แล้วก็เอา หลักร้อยสองนะคะ แล้วก็ สิบแปด สิบแปด บวกสิบแปด อันนี้ก็สิบแปด อันนี้ก็สิบแปดนะคะ สิบ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด เป็นสามสิบหกนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รอดูนะคะ งวดนี้นะคะ จะได้เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ งวดนี้นะคะ ก็หลุดไปนะคะ เก้าศูนย์สาม นะคะ หนึ่ง สาม สอง เก้าศูนย์สาม เก้าเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอดูนะคะ งวดนี้นะคะ ได้ตัวเดิมนะคะ งวดนี้นะคะ ก็ ได้มาแล้วนะคะ เก้าศูนย์สาม นะคะ เข้ามาที่ เก้า เอ้ย เข้ามาที่สามนะคะ เป็นงวดที่ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ หนึ่ง สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
Это я тебя зову, чтоб грибочком вырасти, нужно больше сырости.
สี่ ห้า หก เจ็ด
Может, на чем-то другом поиграть?
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม ชุดนี้ก็เราดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคนะคะ สูตรนี้นะ มาดูกัน เก้าศูนย์สาม วันนี้ผิดนะคะ เก้าศูนย์สาม เก้าเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปด เก้าศูนย์ เราดูนะคะ เก้าศูนย์สาม รอบนี้ก็ผิดนะคะ หนึ่งสามสอง เก้าศูนย์สาม สามสี่นะคะ รอดู สวัสดีค่ะ